ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสะพานเดินข้ามคลองฉวาง ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางแสงจันทร์ปัตนกุล เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสันติรักชาติ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายชวลิตเวียงวีระ สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่ตรวจสอบ และดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสะพานเดินข้ามคลองฉวาง เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน ที่ใช้สะพานดังกล่าวในการสัญจรข้ามคลองฉวาง จากนั้นติดตามการดำเนินงานจัดเตรียมพื้นที่บริเวณริมคลองฉวาง เพื่อรองรับการจัดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 คัดเลือกภาค 4 เมืองร้อยเกาะเกม ที่จัดขึ้นในวันที่ 10 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบรถเข็นและของใช้ในชีวิตประจำวัน แก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบรถเข็นและมอบของใช้ในชีวิตประจำวัน ให้แก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ชุมชนนาเตรีย และชุมชนทุ่งคาเกลียนใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และช่วยเหลือให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การประชุมผู้นำชุมชน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.นายอรัญ ยังกิเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานการประชุมผู้นำชุมชน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของทุกกองฝ่าย พร้อมเสนอพิจารณาการสำรวจทรัพย์สินของชุมชน และการเตรียมสถานที่จัดประชาคม โดยมีนางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรี นางแสงจันทร์ปัตนกุล เลขานายกเทศมนตรี นางสาวรัตนาพรบันเทิงจิต ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้น 3 พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 รอบคัดเลือกภาค 4 เมืองร้อยเกาะเกม ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นายชนวิทย์ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร กล่าวรายงานการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ณ บริเวณริมคลองฉวาง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีดร.กัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอบ้านนาสาร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองร้อยเกาะเกม ระหว่างวันที่ 9 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น ระดับเยาวชนจำนวน 34 ชนิดกีฬา การแข่งขันกีฬาอาวุโส 11 ชนิดกีฬา โดยใช้สนามแข่งขันใน 7 อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหลัก ซึ่งเทศบาลเมืองนาสารเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด แฮนด์บอลชายหาด แฮนด์บอลในร่ม จักรยานถนน และจักรยานเสือภูเขา เพื่อคัดเลือกหาตัวแทนของภาคใต้ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม ระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม 2567 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองโอ่งเกม ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 เมษายน 2566 ณ จังหวัดราชบุรี